สินค้าที่ผมจะเอามาขายเนี่ย เนื่องจากว่ายังเป็นเพิ่งเริ่มทำเนี่ยเราไม่สามารถจะไปขายอะไรได้ทุกอย่างได้เนี่ยเราก็ต้องหาสินค้าที่มีความน่าสนใจมา แล้วก็ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าใหม่ๆเนี่ย จะอยู่ที่ต่างประเทศกันทั้งนั้นเลยเขาจะมีการคิดค้นเป็นนวัตกรรมอะไรขึ้นมาเนี่ยคือ ข้อเสียของตรงนี้ก็คือมันจะมี ราคาสินค้าที่สูงแล้วก็มีค่าส่งที่แพงขึ้นมาด้วย ซึ่งวิธีแก้เนี่ยเราอาจจะ หาสินค้าทดแทนที่ใกล้เคียงกัน อย่างของอาลีบาบาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ต้องควบคุมเรื่องคุณภาพตรงนี้ด้วยนะฮะ ส่วน opportunity โอกาสของ วงการสินค้าสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็ ยังแรงดีไม่มีตกนะครับก็ที่ดูไว้คร่าวๆประมาณ 5-10 ปีที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้น 10% ทุกปี ของตลาดครับอาจจะเนื่องด้วย คนเลี้ยงสัตว์มากขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่ามีความเป็น เปลี่ยนสถานะของแค่หมาเฝ้าบ้านเนี่ยก็เป็นเพื่อนเป็น family มากขึ้นนะฮะเรียก pet humanization คือคนมีอะไร สัตว์เลี้ยงของเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ ก็ต้องประคบประหงมกันไป แล้วก็ดูจากต่างประเทศแล้วเนี่ย มี product หนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือเป็นเกี่ยวกับเวชภัณฑ์แล้วก็ยาสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของเมืองไทยเนี่ยมันยังติดอยู่ตรงส่วนของกฎหมาย ที่ทางอย.เนี่ยเขายังไม่ให้ขายอยู่แต่ก็คือเราก็ต้องติดตามตรงนี้ต่อ นะครับเผื่อโอกาสเปิดเมื่อไหร่เราได้เสียบทันทีส่วนอุปสรรคนะครับก็คือ ก็จะเป็นพวกเจ้าตลาดรายใหญ่รายเดิมเนี่ยนะฮะ คือเขาเงินทุนเขาก็เยอะเขาก็ขายได้เยอะมากเลย ก็ แต่เราก็จะสู้ด้วย การคัดเลือกสินค้า แล้วก็การให้ความรู้เท่าที่เราจะสามารถทำได้ก็คือคอนเซ็ปต์ของเราก็คือจะเน้นที่คุณภาพปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ barrier of entry เนี่ยคือรายใหม่เนี่ยเข้ามาก็ค่อนข้างง่าย ก็แต่ว่าเราก็จะต้อง เขาเรียกว่าไงอ่ะ first mover ครับคือเข้ามาแล้วก็ทำดีแล้วก็ทำเป็นแบรนด์ ให้อยู่ก่อนลูกค้าจะได้จดจำเราได้ครับ ส่วนอันนี้ก็คือ เว็บที่ออกแบบมาครับตรงส่วนที่ทำนานที่สุดก็คือตรงโลโก้เนี่ยแหละครับ